งั้นบุมนั่งแอบบุมนั่งอยู่ตรงนี้นะผมขออนุญาตนะแม่
ข้างล่าง
มาค่ะผมขออนุญาตตรงนี้
จ้า
เฮ้ยบูม
มา ยังไง
ใช้เวลานานกับพี่นิดนึงนะ
ได้สิแม่
พี่ตื่นเต้น
เดี๋ยว
แม่ตื่นเต้นนะแม่จ๋าตอน
อันนี้มีของมาให้กิน
คือพกกระเป๋าอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
นี้
วันนี้มีสินค้าที่ลูกค้าบอกว่าฉันขอแจมในไลฟ์น้องเจนนี่หน่อยได้ไหมแต่ฉันไม่มีตะกร้าฉันแค่อยากเข้าเฉย
อ๋อ
เออ
ก็คือช่วยขายคนอื่นเฉยๆโอเคนี่ดูความน่ารักของพี่ๆดาราเขาช่วยขายให้แบรนด์อื่นเพราะเขาว่าง
ๆได้ไหม ไม่พี่ไม่ได้เงินอยู่แล้ว ตอนนี้ทำงานการกุศล
เห็นไหมล่ะ
มา
เขาไม่ว่าง
ทำไม
เฮ้ยลืมทาลิปอ่ะ
ขยับนิดนึงตกขอบตกขอบ
ตกอ่ะตรงนี้เหรอ
น้องมีลิปป่ะ
เอาสินค้ามาขอสินค้า
นี่เธอเหยียบอย่างนี้
อ๋อ
เธอเหยียบให้ผู้ชายเข้าหน่อยค่ะ
อ๋อ พี่
คือ
แม่หลบไป
โอ้โหต้องให้บอกโอ้โห
โอ้
เฮ้ยไม่ผู้ชายต้องเข้าตรงนี้ไหมมันจะได้ขายดีหรือเปล่า
ย
เดี๋ยว
แม่ต้องให้ผู้ชาย
น้องยิวอยู่ปะวะ
ปกติเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไอ้คืออะไรนะคะ
เฮ้ย ลูกหนูเดี๋ยวไม้ดูราคาดีไม้ดูราคาให้หน่อย
อะไรแม่ โอ้ยแม่อันนี้ของแม่หรือเปล่า
พี่มาคนขึ้น340,000อีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่ทำให้เลย พี่ไม่ได้มาเน้นยอด
ชอบเดี๋ยวพี่ทำให้พี่
พี่
เนี่ย
ไม่มายอด
มาเน้นเล่นตลก
คำเมื่อกี้นะถ้าพี่ไม้พูดนะมีตุยอ่ะ
เออ
ไม่พูดอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
พี่ทำให้เลย
ทำไม
กระเทยตายกระเทยตาย กระเทยตาย
ไม่แล้วเมื่อกี้บูมไม่มาแทนที่จะได้ตายหลายๆรอบตายรอบเดียวเนี่ยวันนี้
โอ๊ย
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวมัน
เธอจ๋าตัวนี้
กุบข้าวห่อ
จ้ะ
เป็น100แผ่นเป็นโทนเนอร์แพดที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยใช้มา
จ้า
ราคาปกติเท่าไหร่
ราคาปกติราคา750 บาท
อ่า
เฉพาะในไลฟ์นี้ลดไปเลย
เออ
375 บาท
โอ้ my god
อ่ะ
นี่
พี่ขึ้นทั้งหมด3 ตัวบูมจับเวลา10
มาผิดแล้ว
นาทีให้แกขายคนเดียวไปเลยจับเวลา 10 นาที
ตามตัวเหรอ
อยู่กับพี่ก่อนพี่ไม่ได้เป็นคนพูดเยอะขนาดนั้นพี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรอย่างนั้นได้
เดี๋ยวไขร้านก่อนไขร้านก่อน
ฮะ ใครร้านก่อนใครร้านเหรอ 5 4 3
เออต้องใครละ
ไป
2 1 5 4 3 2ตัวนี้เป็นไหม
โอเค พี่ไม้ไข่หนูหน่อย
ไม่เขาจะมีชีวิตต่อเขาจะได้เล่นละครไหมหรือว่าเขาต้องเป็นแม่ค้าไปตลอดเฮ้ยมาดูตอนนี้นะตอนนี้มาร์คเป็นแพทที่แบบว่ากระชับรูขุมขนขั้นสุด
ไขร้านก่อน ไป
เออ
พูดเลยว่า100แผ่นใช้คุ้มๆบอกเลยนะตัวนี้นะทำให้รูขุมขนกระชับโคตรๆเวลาแต่งหน้านะเครื่องสำอางติดทนรองพื้นติดทนมากๆ
อ่ะ
เออ
ตัวนี้คือเวลาแต่งหน้านะ
เออ
ปกติโทนเนอร์แพดอื่นๆนะก็คือเลิศแล้วแต่ตัวนี้ผิวกระชับผิวเย็นโคตรโคตร100แผ่นใช้ไปจุกๆนี่เขาเป็นตัวที่ทำจากเกาหลีนะจ๊ะ
ว้าว จ้า
จ้ะ
นำเข้า
บัตร
ทำข้าวจากเกาหลี
บัตรใช่ฉันเป็นคนมีบัตรประชาชนนะเจนนี่จ๋า
โอเคโอเค
นี่เจนนี่จ๋า
แม้แต่มันเห็น
ใช้อย่างนี้เจนนี่อุ้ย
มีบัตรประชาชนแต่มันเห็น
ไม่ได้ใช่ปะข้างหลังใบกำกับภาษีแล้วก็บัตรเครดิตนี่
เดี๋ยว
มันเลิศนี่ใช้อย่างนี้ไปเลย
เออ
กดใครคะกด
5 นาที
เออ
ใครมา
เอ้ยกดใครนี่เหรอ
เออ อะไร
เธอตั้งใจทำงานหน่อยเอาเหรอ
อย่ามาทำอย่างนี้นะอย่ามาทำอย่างนี้
ตื่นเหมือน
ตื่นเบิร์ดเหรอ
เลย
เธอจ๋าแบบนี้รูขุมขนกระชับเลย
ชินแล้วล่ะตอนนี้
ไม่แล้วตอนนี้เจนนี่เรียบร้อยกับพี่ไปเลยไม่ได้ขายของ ขายของไหมช่วยขายของ
บอกใครครับ
เฮ้ย350,000เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เปิดเสื้อไม่เปิดเสื้อ ไม่ต้องมาร์กแล้วมึงนี่ปกติราคา700เฮ้ย
กูตายอีกแล้ว
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคครับ
ทำอะไรเลยนะ
ผมเชื่อเจนแล้วที่ว่า เจนบอกเมื่อกี้
ว่าอย่าตกใจนะ
พี่เป็นคนเรียบร้อยมาก
ครับพี่ครับ
เอาต่อเลยค่ะเดี๋ยวเวลา
กูรู้เวลาเดินไปแล้ว
พี่เรียบร้อย นี่ตัวนี้ toner pad ใช้ดีมากๆรูขุมขนกระชับเวลาแต่งหน้านะโคตรดีตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีปกติขายอยู่ไม่เคยต่ำกว่า309 300เท่าไหร่วะ400พี่เคยไลฟ์อยู่450แต่วันนี้ไลฟ์เจนนี่เขาให้สุดที่
375 บา
375 บาท
ท
เธอพูดเลยว่าตัวนี้เป็นแผ่นยืดยืดแบบอย่างนี้เลย
ต้องยืดก่อน
นี่ปุ๊กลุกใช้ดูพี่ไม้ใช้ดูหน่อยสินี่มันเป็นอย่างนี้เธอจ๋าแปะแผ่นอย่างนี้ตึ้งแล้วเธอแปะลงไปอย่างนี้ปังแล้วตัวนี้มี
นี่ไง ตึง โอ้ย
micellar มีแบบว่าตัวที่ทำให้รูขุมขนกระชับสุดๆแล้วเวลาแต่งหน้าเธอจะรู้เลยว่ารองพื้นติดทนหน้ามากทั้งวันแล้วไม่หยาไม่ crack ใครหน้ามันใครรูขุมขนกว้างบอกเลยว่าตัวนี้คือเลิศมากๆแปะไว้แบบนี้นะคะแค่5นาทีจากนั้นนะคะลงรองพื้นได้เลยทั้งวันผิวจะสวยที่สุดตั้งแต่เคยสวยมาตัวนี้เป็น toner pad ที่ปุ๊กลุกชอบที่สุดบอกเลยว่าตัวนี้ชอบที่สุดมากๆโชว์หน่อย
นี่ไง
โชว์กว่านี้อันนี้ทำศัลยกรรมหรือว่าอะไร
แปดโทรแพดครับผม
แต่เดี๋ยวแกแปะรู้สึกยังไง
รู้สึกสดชื่นรู้สึกเย็นนะรู้สึกรูขุมขนกระชับ รู้สึกว่าออกจากบ้านไปหล่อได้เลยอ่ะ
เธอตัวนี้มันเย็นกว่า toner pad ทั่วไปทำให้รูขุมขนกระชับมากๆเฮ้ยบูมอันนี้ทำอะไร
โอ้
บูมเป็นอะไรอ่ะ
นี่ไงเป็นกระเทย
บูมเข้าเฝือกเหรอ บูมเหมือนคนเข้าเฝือกปะ
คือเจอพี่ปุ๊กลุกเนี่ยบูม
บูมเหลืออีกแผ่นหนึ่ง
drop ไปเลยนะ
นี่บูม
ดึงก่อนดึงก่อนแปะเข้าไป
นี่มันยืดได้อย่างงี้แปะ
ดู
เขาบอกว่าให้พี่ยิวใช้ด้วย
ครับ
เฮ้ยพี่ใช้ให้ใครทำให้
พี่ปุ๊กลุกทำให้หน่อย
ว้ายว้ายเฮ้ยได้เหรอ
มา
เราแลกกันเหรอ มันแลกกันเฮ้ยน้องยิวพี่ขอโทษเจนนี่ขอโทษนะพี
ว้าย ได้อ่ะพี่ทำอะไรเอาถ้าพี่ทำอะไรยิวหนูทำอะไรแบบนั้นกับพี่ไหม
่
มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นในไลน์นี้
เอามาทำไมครับ
เดี๋ยวพี่ขอแลกบัตรนะคะเข้าหมู่บ้านนิดนึงยิวมันเลิศอย่างงี้มันเป็น toner pad ยืดอย่างงี้ปังอุ้ยแบบพี่ขอแป๊บนึง
แกยืดเกินไปแล้ว
โอ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะโทนเนอร์แบบยืดได้
พี่น้องมันเป็นแบบนวัตกรรมเกาหลียืดอย่างนี้แล้วเวลาแปะอ่ะยิวพี่ขอโทษนะยิวอย่าไหว้พี่ไม่ได้เป็นพระ
เหมือนรับพรหรือเจิมหน้า
ยิวดีๆถึงเมียจะอยู่
เกรงใจไง
ผากอะไรบางอย่าง
ข้างหลังก็
เกรงใจ
นี่ แล้วมันจะแนบสนิทไปกับผิวอย่างนี้เลยยิวนี่
นี่นะครับ วาสนานะครับนางเอกแปะให้
จดจำไว้ได้เลยไม่มีเลย
ใจเจ้าเดิม
แบบนั้นต่อหน้าผู้ชาย
เอาเหรอเสียงเหรอไม่ได้นะ
เสียงอย่างกับบูมแต่ไม่ใช่
เสียงไม่ได้เลยนะนี่ฉันแปะอย่างนี้นะอย่างนี้นะน้องยิวยิวดึงอย่างนี้ปึ้ง
หยอกหยอกหยอก ปึ้ง
เฮ้ย
แล้วก็ดึงข้างๆออกมา
ปกติ
มันจะแนบสนิทไปกับผิวแบบนี้อย่างนี้ยิวแล้วยิว
ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับปกติหน้าผากผมเนี่ยใช้ประมาณ8
รู้สึกเย็นไหม
แผ่นนะครับ
<laughs> เออคุ้มนี่100 แผ่นเลยนะ
อันนี้แผ่นเดียวเอาอยู่
ปกติ 750 เฉพาะในไลน์นี้ลดสุดๆ เหลือ 375 ใช้ฉ่ำๆเลย แล้วตัวเนี้ยเย็นกว่าปกติ แล้วมันยืดแบบโคตรจึ้งว่ายิวอันเนี้ยพูดจริงๆว่ามันเย็นกว่าปกติ แล้วเวลาแต่งหน้านะ เวลายิวไปออกงานนะ ยิวจะรู้เลยว่า เฮ้ยรูขุมขนยิวอ่ะมันกระชับ แล้วเวลาแต่งหน้ารองพื้นจะไม่ crack ไม่หยาไม่หลุดไม่ไหล
อืม
ตัวเนี้ยพี่พูดเลยว่าถ้าพี่มาต้องเป็นของที่พี่ชอบและพี่ใช้จริงๆแล้ว
จริง
ดีมาก
ตัวเนี้ยพี่ใช้แล้วแบบพูดจริงว่าพี่ให้ทีมงานกดนะ เพราะว่าเขาไม่เคยให้พี่ถูกกว่านี้ เขาบอกว่าเขาจะให้ในไลฟ์เจนนี่เท่านั้น พี่บอกว่ากดให้พี่30 กล่อง
ตอนนี้เหลืออีก5 นาทีพี่มีอีก2 ตะกร้า
ไง
อ้ายครบ5แล้วเหรอเจนนี่
ยังเฮ้ยเหรอ
ไม่ได้ดูค่ะ
ไปแล้วเหรอ
แล้ว
อ่ะ
เฮ้ย9 วินาทีสุดท้ายพูดของแม่นี้9 วินาทีสุดท้าย5 4 2
อันนี้ใช่จริงๆแม่อยากใช้นะ แกอยาก
เธอจ๋าตัวนี้รูขุมขนกระชับมาก ตัวนี้แต่งหน้าเป็ดเสร็จปั๊บ คือเอาออกปั๊บรูขุมขนกระชับ แต่งหน้าง่ายมาก ใช้อย่างนี้แค่5 นาที ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ ผิวสวยเลยเธอจ๋า ผิวสวยแบบนี้
แล้วคนที่ต่อคิวน่ะคือดอกไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ดอกวันนี้ไม่ได้แล้ว ยังไงครบยังน้องกี่บ้าน
เดี๋ยวนี้อยู่นี่โอ้ยตกเลยกระดิ่งอยู่นี่
กี่บ้าน เฮ้ย ดูแล้วก็ต้องซื้อนะจ๊ะแม่จ๋า ไมอ้อนคนดูหน่อยเร็ว
มันใช้ดีจริงๆนะครับอยากให้ใช้จริงๆไม่ได้อ้อนแบบนี้จ้ะเดี๋ยวแบนโอ้ย
ไม่เห็นหัวนมไม่เป็นไร ไม้เร็วๆขาย
แกไม่เหลือใช้เล่นละครอะไรเลยใช่ไหม
เออไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ปีหน้าใช้ละครบูนะ
เออไม่ต้องกลัว5
กูจะโหดเดี๋ยวคนไม่เชื่อกู
4 2 พูดเร็วๆเวลามันนับอยู่
เป็นไม้ใช้ดีสุดที่เคยใช้ในชีวิตแล้วครับอยากให้ลองกดจริงๆนะครับปกติขายราคา710 บาทเพราะไลฟ์นี้เหลือเพียง375
เออ
บาท โอ้ย
โอ้ย
เอาแล้วบูมเมื่อไหร่เอาใส่หน้าเลย
อะไรครับแม่
บูมอันนี้ป่วยเปล่า
อะไรนะครับแม่
ป่วยเปล่า
หนูใช้จริงทุกวันอยู่แล้วหนูใช้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
แล้วยิวยังถ่ายพี่ทำไมยิวแบล็กเมย์พี่หรอ
ผมจะเก็บไว้ให้ดูตอนพี่บอกว่าพี่เป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ยหมดเวลาหนึ่งแล้วอะเหรอ
ได้เอา
มันไม่มีกดเวลาแล้ว
ไม่ค่ะไอ้2 ตัวขายเลยมีตะกร้าแล้ว
เอาไปลูก
ขายแล้วเฮ้ยไม้อีกตัวนึงอยู่ไหนไม้อยู่ไหน
อะไร อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยเธอถือมาเมื่อกี้
กูตาไง
กูตั้งเป็นคนถือ
ไม้
เดี๋ยว
นี่ขนาดแบบว่าแค่แปะไว้เฉยยังไม่ได้เช็ดยังไม่อะไรรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นมาก
เอาใช่ฟองนี้แหละ
เฮ้ยอันนั้นละค่ะพี่
ตะกร้าหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย
ไหน
อันนี้
แม่ตะกร้า
ไม้
ที่ยิวถืออยู่ยิวยืนก่อนอันเนี้ย
สุดท้ายไม่ได้อ่ะ
ถูกต้องอันนี้จ้ะ
ไม้ส่งให้ใหม่เลย
ยังไม่ต้องรีบไปไหนนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับวันนี้บอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปหาดูที่ไหนแล้วนะครับคนดังดาราศิลปินนะครับนั่งรออยู่ไปจนถึง
นู่นค่ะบางบัวทองละ
โซฟาปาเก็ตแล้ว <laughs> นะครับตอนนี้เกรงใจพวกพี่ๆมากนะครับคือแต่ละคนนะครับเราเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เราชอบหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้พี่เขานั่งรอแต่ใจเนี่ยก็อยากให้นั่งรอนะเพราะ
นี่ไหมตะกร้าไหม
ใช่นี้ไหมคะ
อยากเห็นหน้านานๆทุกคนรอกดไลค์กดแชร์ออกไปเลยนะครับ
หนูส่งให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ
เฮ้ย น้องอย่าเพิ่งนับเวลาได้ไหมตะกร้ามีปัญหา
อ๋อหนูสำหรับแม่ปุ๊กลุกเหรอคะ
หนูฝากพูดยัง
เหลือ 59 วิ
ไอ้ ไม้สำหรับไม้ล่ะสำหรับไม้
สำหรับพี่ไมค์อีก20 นาทีค่ะ
บูมลงมา
เฮ้ยน้องนับ2 นาทีให้พี่ได้ไหม
เอามา
พี่มีแบรนด์หนึ่งก่อนที่จะขายไม่มีตะกร้าไม่กดอันนี้ไปก่อนกดอันนี้ไปก่อนนะกดอันนี้ไปก่อนไม้ขาย
มีขั้นเวลานะครับและนี่คือนมเปรี้ยวที่ดีที่สุดที่มีในประเทศไทย
ชื่อว่าบีทาเกนโปร5 4 3 2บีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนเฮ้ยเปรี้ยวหวานมันอร่อยเฮ้ยเฮ้ย
บีทาเกนบีทาเกนบีทาเกน
เฮ้ยเฮ้ย
เปรี้ยวหวานมันอร่อย
เอ้าตัวนี้นะตัวนี้ยังไง
เขามีจุลินทรีย์กี่ตัว
30,000 ล้านตัว มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตถึง 30,000 ล้านตัว มีโปรตีนสูงถึง
15 กรัม
ถูกต้องและตัวนี้นะคะ low fat ไม่เติมน้ำตาลทรายนะคะ lactose free ใครที่แบบว่าแพ้แบบแพ้แลคโตสอ่ะสามารถกินตัวนี้ได้นะคะ สามารถที่จะตื่นมากินได้นะคะ สามารถที่จะแบบกินระหว่างวันได้เพราะระหว่างวัน
ขึ้นอย่างแม่
ไม่มีตะกร้า หนูแค่อยากพูด อยากแนะนำอยากให้รู้จักบีทาเกนโปร5 4 3 2บีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนเฮ้ยเปรี้ยวหวานมันอร่อยเฮ้ยเกนบีทาเกนบีทาเกนเฮ้ยเปรี้ยวหวานมันอร่อย ราคา 35 บาทขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยู่ในโซนนมเปรี้ยว บอกเลยว่าพี่เทเกนเขาทำถึงมากๆตัวนี้นะคะ เขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกถึง 30,000 ล้านตัว มีโปรตีนสูงถึง 15 กรัม low lactose free no sugar add
ใครแพ้นมกินได้
ใช่บอกเลยว่าโคตรจึ้งโคตรเลิศตัวนี้ใครกินนะคะกินแล้วรู้สึกอิ่มท้อง โคตรรู้สึกแบบอิ่มท้องตัวนี้นะคะ กินแล้วช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เฮ้ยบูมพูดหน่อยดิ5 4 3 2บีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนเปรี้ยวหวานมันอร่อยบีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนเปรี้ยวหวานมันอร่อย
ใครที่ไปนมเปรี้ยวแล้วไม่เจอนะครับ ลองไปที่โปรตีนแล้วใครที่ไปที่โปรตีนไม่เจอไปที่แผนกนมเปรี้ยวเจอแน่นอน
ใช่ พี่ไม้ปกติอะแบรนด์อื่นอยู่ที่ประมาณ10,000 ล้านตัวตัวนี้
ใช่
30,000 ล้านตัว แบรนด์อื่น 39 บาท ตัวนี้ 35 บาท ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นปกติโปรตีนแบรนด์อื่น 12 กรัม ตัวนี้ 15 กรัม กินแล้วอิ่มด้วย
จ้ะ
อิ่มไม่พอพี่ไม้จ๋าช่วยเสริมสร้างแบบภูมิคุ้มกันด้วยโปรไบโอติกทำให้เราแบบร่างกายเราแบบว่า
จ้ะ
อุ๊ยตื่นมาเธอเล่าให้ฟังหน่อยเธอกินแล้วยังไง
จ้ะ
ใครที่ลดความอ้วนนะครับกินระหว่างวันก็ได้นะครับ
เออ
ช่วยคุมหิวด้วย
ใช่
ที่สำคัญเขามีโปรตีนถึง 15 กรัมเลยนะครับ
ใช่แล้วรสชาติอร่อยมากทุกคนจ๋าตัวใหม่ของบีทาเกนชื่อว่าบีทาเกนโปรครบ 2 นาทียัง
กินก่อนนอนก็ได้นะครับ ตัวนี้ช่วยให้ไปซ่อมแซมและร่างกายของเรา มาคิดดู
อะไร
ครบ2นาทียัง5 4 3 2บีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนเปรี้ยวหวานมันอร่อย ข้างหลังเขาทำอะไรกัน
บูมว่าไง
ไม่กูไม่ได้นะประเด็นคือกูงงมากสรุปแม่ขายอะไรตะกร้าขึ้นยัง
อะไรกัน
ไม่มีตะกร้า กดได้กดเลย ตัวนี้บีทาเกนโปรเป็นตัวใหม่ล่าสุดของบีทาเกนเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต
30,000 ล้านตัว
เฮ้ย
พี่ตอนนี้ top
และมีโปรตีน 15 กรัม
บัตรหน่อย
ท็อปบีทาเกนท็อปอะไรนะ
แท็บคอมเมนต์คือ
เก็บบัตร
หน่อย
เก็บบัตรเออ
โยนเข้าไปพี่ต้องใช้นะ
อ๋อพี่ต้องเก็บบัตรคนดู
อย่าลืมเตือนพี่นะ
และวันนี้นะครับ
อร่อยไหมยิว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 อร่อยไหม
อร่อยเยอะ
ยิวอร่อยไหมยิวอร่อยไหม
ครับอร่อยครับพี่
สงสารเหรอ
น่ากลัวมากค่ะ
ยิวรู้ยังว่าการมีเจนนี่มันดีกับชีวิตแค่ไหนถ้ายิวเจอพี่ยิวคิดดูชีวิตยิวจะเป็นไง
ผมดีแล้วครับผมอยู่ที่นี่ดีกว่า
ดีแล้วดีแล้ว
ยิวน่าจะหูหนวก
อยู่ที่นี่แหละ
ยิวได้ยินไหม
เอาพี่ช่วยกระแทกหูซ้ายผมหน่อยเมื่อวานหูขวาผมดับไปแล้ว ให้ดับไปทั้งสองหูไปเลย
น้องอ่ะยิวเมื่อกี้อร่อยไหม
ครับอร่อยมากครับผมกินหมดเดียวโอ้ย
ยิวเมื่อกี้กินเสร็จปั๊บพรุ่งนี้ ขี้เลย
อ้าว
ขี้นุ่ม
ครับ
ขี้สุขภาพดีเพราะว่าเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติก
ใช้คำว่าถ่ายนิ่มถ่ายฟูดีกว่าครับเราเป็นดารา
โอเค ถ่ายนิ่มถ่ายฟู
เราเป็นนางเอก
เพราะเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตถึง
ใช่นี่
30,000 ล้านตัวยิวพูดพร้อมกับพี่
30,000 ล้านตัว
30,000 ล้านตัว
30,000 ล้านตัวมี
เฟ่ดิหูจะหนวกอยู่แล้ว
โปรตีนสูงถึง15 กรัมพร้อมกับพี่มีโปรตีนสูงถึง
โอเค สี่จ้า
15 กรัม
ไม่ต้องพูดอย่างหูน้องหูน้องหนวก
เย่ ครับ
บีทาเกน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 
เปรี้ยวหวานมันอร่อยไม่ได้กันไม่ได้กันไม่ได้กันเฮ้ยเปรี้ยวหวานมันอร่อย
มันอร่อย บีทาเกนบีทาเกน ว่ามันอร่อย อร่อยอร่อยกินบีทาเกนบีทาเกนโอ้ยหิวบีทาเกนหิวบีทาเกนหิวบีทาเกนหิวบีทาเก
พี่ทาเกนฮิวพี่ทาเกน เอาไปกินเลยฮิวพี่ทาเกน
น
เราไม่น่าเชื่อนะครับว่าขายไปยอดหลายร้อยล้านแล้วตอนนี้ครับดูสิ่งที่เราใช้วางของนะครับ ลำโพงครับผม
เออว่ะเฮ้ยจริงปะเนี่ยนี่ลำโพงแต่พี่ทุบแรงมากเลยมันได้หรอ
ใช่ลำโพง
ไม่เป็นไรครับพี่โอแข็งแรงโอ๊ย
นี่มีคนบอกว่าไปซื้อบิทาเก้นแป๊บแม่
เลเว่น
บูมกินให้ดูหน่อย
ใช่